น้ำตาผมคงหมดตัว แต่มันดีอย่างนะ เวลาเราเล่นแบบไปแข่งขันหรือเจอแมตช์ที่มันตึงๆ แล้วเราเล่นจะจริงจังกับเกมนี้กับเกมนั้นๆนะครับ มันทำให้เรามีสมาธิกับเกมมากขึ้นทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นนะครับ เวลาเราไปทำงาน เวลาเราไปเจอเรื่องอะไรที่มันยากที่เราต้องตัดสินใจ แล้วมันมีแต่ข้อเสียหรือกดดันตัวเอง เหมือนกับผลักดันตัวเองให้ไปเจอเรื่องกดดันอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราอะตัดสินใจได้เฉียบคม แล้วก็ทนแรงกดดันได้มากขึ้นนะครับ เช่น เราได้เป็นประธานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆเผื่อไปทำงาน หรือไปเรียนเราได้เป็นประธานชมรม แล้ว ครูบอกว่าเดี๋ยวให้เกรด4นะ เป็นประธานให้หน่อยอะเราก็ต้องผลักดันตัวเองไปถึงจุดที่ต้องกดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เคยลงรายการแข่งไม่เคยกดดันตัวเอง เราจะไม่กล้าทำอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่ไม่ค่อยมีความกล้าหรือท้อแท้บ่อยๆเจออะไรยากก็เปลี่ยนเกมเล่น เจออันไหนยากก็ไม่เอาแล้วไปเอาอันใหม่ ไปตบเด็กสนุกดีแรงเยอะหน่อยก็โอ้ไม่ไหวแล้วเกมนี้เล่นยาก ให้คิดแบบพี่นะครับ อะไรที่มันยาก แสดงว่ามันดีนะครับ มันจะสร้างความภูมิคุ้มกันให้นายแบบเทพๆเลย ถ้านายสามารถผ่านมันไปได้นะครับการใช้ชีวิตนายการตัดสินใจการเจอปัญหากดดัน มันก็จะสบายขึ้นนะครับ เหมือนฝึกตัวเองไปในตัวนะคนเราก็เหมือนเก็บเลเวลชีวิตไปเรื่อยๆ ก็ อย่าให้เล่นเกมแบบเสียเปล่านะครับ เล่นเกมก็ต้องมีติดอะไรไปบ้างนะ อย่างน้อยคนเล่นเกมก็คือคนฉลาดนะครับ เพราะว่าคิดวิเคราะห์จดจำ skill ได้หลากหลาย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เป็นหลักนะครับ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือจริงๆ โลกปัจจุบันเนี่ยความคิดสร้างสรรค์เรามีประโยชน์มากกว่าความรู้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่เชื่อถามไอน์สไตน์เลย จินตนาการอยู่เหนือความรู้นะครับ อันนี้เป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกที่เขายกย่องกันเลยนะครับ คิด MC กำลังสองได้ก็คือแบบอัจฉริยะเลยนะครับ เขาบอกว่า จินตนาการอยู่เหนือความรู้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เวลาเราไปทำงานเรามีความรู้แน่นๆเลย เรียนมาแบบแน่นๆเลยเกรด4แต่ไปเป็นลูกน้องคนที่เขาแบบเรียนได้แค่เกรด2แต่เขาเป็นหัวหน้าเรา เพราะว่าเขามีแบบแผนมีจินตนาการในการสร้างคอนเทนต์หรืออีเวนต์หรือรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เหนือกว่าเรานะครับ ทฤษฎีไม่ได้สำคัญเท่าปฏิบัตินะครับ แล้วก็จินตนาการก็จะสำคัญมากกว่าความรู้
ทำลายล้าง Channel
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel